พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ตัวตนใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตของเราอยู่ในการดูแลอารักขาอยู่ในการพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาครับสิ่งดีทุกประการมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อสนับสนุนพันธกิจนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายท่านได้มีส่วนถวายเข้ามาเพื่อเตรียมการในการจัดงานวันคริสต์มาสให้กับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันบ้างแล้วนะครับขอพระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูจิตใจและความตั้งใจดีของท่านทุกๆคนที่มีส่วนให้ได้รับบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทั่วหน้าครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาศึกษาในพระวจนธรรมของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำพระวจนธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่สิบเก้ามาเป็นคำภาวนาอธิษฐานสำหรับเราทั้งหลายในวันนี้ด้วยกันนะครับให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยพระคำของพระเจ้าครับ ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ วันส่งถ้อยคำให้แก่วัน และคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน วาจาไม่มีถ้อยคำก็ไม่มีและไม่มีใครได้ยินเสียงฟ้า ถึงกระนั้นเสียงฟ้าก็ออกไปทั่วแผ่นดินโลก และถ้อยคำก็แพร่ไป ถึงสุดปลายพิภพ พระองค์ทรงตั้งเต็นท์ไว้ให้ดวงอาทิตย์ณที่นั้นซึ่งออกมาอย่างเจ้าบ่าวออกมาจากห้องโถงของเขาและวิ่งไปตามวิถีด้วยความชื่นบานอย่างชายฉกรรจ์ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาจากสุดปลายฟ้าสวรรค์ข้างหนึ่ง และโคจรไปถึงที่สุดปลายอีกข้างหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดสามารถซ่อนให้พ้นจากความร้อนของมันได้ กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนกระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้อง กระทำให้จิตใจเปรมปรี พระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์กระทำให้ดวงตากระจ่างแจ้ง ความยำเกรงพระเจ้านั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจ กฎหมายของพระเจ้าก็สัตย์จริงและชอบธรรมทั้งสิ้น น่าปรารถนามากกว่าทองคำยิ่งกว่าทองนพคุณมากนัก หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งที่หยดลงจากรวง อันหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตักเตือนผู้รับใช้ของพระองค์ การที่จะรักษาข้อความเหล่านั้นก็ได้บำเหน็จอันใหญ่ยิ่ง ผู้ใดเล่าจะเล็งเห็นความผิดพลาดของตนได้ ขอพระองค์ทรงชำระข้าพระองค์ให้พ้นจากความผิดที่ซ่อนเร้นอยู่ ขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์ให้พ้นจากบาปโดยประมาทนั้นด้วยเถิด ขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือข้าพระองค์เลย แล้วข้าพระองค์จะไร้ตำหนิ และพ้นจากความผิดจากการทรยศที่ยิ่งใหญ่นั้น ข้าแต่พระเจ้า พระศิลาและพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์และการรำพึงภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์เถิด พระองค์เจ้าข้าขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ไร้ตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์และขอให้ข้าพระองค์นั้นรู้จักในการที่จะพิจารณาดูย่างเท้าของข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสควบคุมจิตใจให้ชีวิตจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเปรมปรีและสะอาดบริสุทธิ์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นยำเกรงพระองค์ตลอดเวลา ยำเกรงพระบัญญัติและข้อกฎหมายของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เป็นผู้รับใช้และเป็นภาชนะที่พระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์และการปรนนิบัติรับใช้ตลอดทั้งวันนี้ทำให้พี่น้องที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีปฏิสัมพันธ์ใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขานั้นได้รับพรและเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตผ่านความเมตตาผ่านการดูแลเอาใจใส่ของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระวจนะธรรมของพระองค์เป็นเกราะที่จะป้องกันข้าพระองค์ทั้งหลายป้องกันดวงใจหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะอยู่ในทางของพระองค์และมีสวัสดิภาพตลอดทั้งวันนี้ ทูลอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับมาจากพระธรรมโยชูวาบทที่แปดข้อสามสิบถึงข้อสามสิบห้านะครับ พระธรรมโยชูวาบทที่แปดข้อสามสิบถึงข้อสามสิบห้า มีเนื้อความดังนี้ครับ แล้วโยชูวาได้สร้างแท่นบูชาในภูเขาเอบาลถวายแด่พระเยโฮวาพระเจ้าของอิสราเอล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าบัญชาประชาชนอิสราเอล ตามที่จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสว่า แท่นบูชาทำด้วยหินมิได้ตกแต่ง ซึ่งไม่มีผู้ใดใช้เครื่องมือเหล็กถูกต้องเลย แล้วเขาก็ถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเจ้าบนแท่นนั้น และถวายสันติบูชาณที่นั้น ท่านเขียนธรรมบัญญัติของโมเสสบนหินต่อหน้าประชาชนอิสราเอล ซึ่งเป็นสิ่งที่โมเสสได้เขียนไว้ คนอิสราเอลทั้งหมด ทั้งคนต่างด้าวและคนที่เกิดในอิสราเอลพร้อมทั้งผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่และผู้พิพากษายืนอยู่ทั้งสองข้างของหีบต่อหน้าคนเลวีที่เป็นปุโรหิตผู้ที่หามหีบพันธสัญญาของพระเจ้าครึ่งหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าภูเขาเกริซิม อีกครึ่งหนึ่งข้างหน้าภูเขาเอบาล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าได้บัญชาไว้ในครั้งแรกให้เขาทั้งหลายอวยพรแก่คนอิสราเอล ภายหลังท่านจึงอ่านถ้อยคำในธรรมบัญญัติเป็นคำอวยพรและคำแช่งสาปตามที่มีจารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติทุกประการ ไม่มีคำซึ่งโมเสสได้บัญชาไว้สักคำเดียวที่โยชูวามิได้อ่าน ต่อหน้าประชุมชนอิสราเอล ผู้หญิงกับเด็กๆและคนต่างด้าว อยู่ในหมู่พวกเขา คุณผู้ฟังครับการรวมตัวกันของประชากรของพระเจ้าในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านผ่านไปนะครับเขามารวมตัวกันที่หุบเขาใกล้ภูเขาเอบาล ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของชนชาติอิสราเอล เมื่อพวกเขายึดดินแดนรอบๆเมืองเยริโคและเมืองไอได้แล้วนะครับ โยชูวาได้เดินทางขึ้นเหนือเข้าสู่ใจกลางของแผ่นดินคานาอัน ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าได้ทรงปรากฏกับอับราฮัมและพระองค์ทรงสัญญาว่าจะยกดินแดนตรงนี้ให้กับอับราฮัมและเชื้อสายของท่านในอนาคตนะครับตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหกถึงข้อเจ็ดนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหกกับข้อเจ็ดได้กล่าวว่า อับราฮัมก็เดินผ่านเขตแดนมาถึงสถานที่เมืองเชเคมคือที่ต้นก่อหลวงณโมเร คราวนั้นคนคานาอันอยู่ที่แผ่นดินนั้น พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่อับรามตรัสว่า ดินแดนนี้เราจะยกให้พงศ์พันธุ์ของเจ้า อับรามสร้างแท่นที่นั่นถวายบูชาแก่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับเราสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่โยชูวาได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นก็คือท่านได้บันทึกลงที่แผ่นศิลาแล้วก็ได้อ่านข้อความนั้นออกมาให้ประชาชนฟังซึ่งเป็นคำสั่งของโมเสสนะครับ โมเสสได้สั่งท่านไว้ก่อนที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานี้นะครับและตอนนี้พวกเขาได้เข้ามาและกระทำสำเร็จตามคำสั่งนั้นแล้วนะครับซึ่งประชาชนถูกเตือนให้ระลึกถึงตัวตนของพวกเขา ให้รู้ว่าพวกเขาเป็นคนของพระเจ้าที่บริสุทธิ์และเป็นประชากรที่มีความแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นที่จะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าอย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้เราจะเห็นว่าในพิธีสำคัญนี้มิใช่มีแต่เพียงประชาชนอิสราเอลเท่านั้นที่เข้าร่วมแต่มีทั้งคนต่างด้าวเข้าร่วมในพิธีประกาศพันธสัญญาของพระเจ้านี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าการที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าพงศ์พันธุ์ของท่านนั้นจะนำพรไปสู่ประชาชาติทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มสำเร็จเป็นจริงตามนั้นขึ้นมาแล้วเมื่อคนต่างด้าวเข้าร่วมในพิธีประกาศชัยชนะที่สำคัญของเผ่าอิสราเอลนะครับและเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อเป็นอิสราเอลใหม่ตามพันธสัญญาใหม่นั้นเราทั้งหลายก็ได้รับสิทธินั้นเหมือนกันนะครับในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าบอกว่าพวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะครับที่เราจะมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อและในการเป็นพยานเพื่อจะให้ผู้คนที่ถือได้ว่าเป็นคนต่างชาติได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าร่วมกับเราทั้งหลายนำเขาออกมาจากความมืดและเข้าสู่พระสิริสง่าราศีแห่งความสว่างขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
คุณหรือคือผู้หมดหวังชีวิตฉันจะช่วยชี้ยินดีเป็นที่ปรึกษา ขอคุณได้โปรดฟังธรรมด้วยความปรีดา แม้ปรารถนาใฝ่หาสันติสุขนั้น
ทางไหนทางใดที่ในโลกนี้สันติชีวิตความหวังไม่มีอย่างฝัน ล้วนทางพินาศเป็นทาสบาปเวรทางนั้น หันกลับไม่ทัน ชีพนั้นพลันสิ้นสูญ ทางสายใหม่ หนทางสายซึ้งจะฉุดดึงคุณ นอาดู ประตูทางนั้นคับแคบและแสน
อบอุ่น ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่งรัก นิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวาร ถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพ ความบาปที่ก่อชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดปราณ สายใหม่ หนทางสายซึ้งจะฉุดดึงคุณพ้นอาดู ประตูทางนั้นคับแคบและแสน
อบอุ่น ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่งรัก นิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวาร ถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพ ความบาปที่ก่อชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดปราณ